สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่อง Thai raths TV วันนี้ผมมาจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับเรื่องราวของ Y J-12 กันนะครับ อาจจะเป็นเรื่องที่หลายคนเคยได้ยินมาบ้าง แต่วันนี้ผมมาจะเล่าแบบละเอียดให้ฟังกันแบบเข้าใจง่ายๆ พร้อมกับข้อมูลที่น่าสนใจและข้อเท็จจริงต่างๆที่หลายคนอาจจะยังไม่รู้เกี่ยวกับ Y J-12 Y J-12 หรือที่บางคนเรียกกันว่า Y I N G J I สิบสอง เป็นขีปนาวุธนำวิถีแบบใหม่ของจีน ซึ่งมีบทบาทสำคัญในยุทธศาสตร์ทางทหารของจีนในปัจจุบัน มันถูกพัฒนาเพื่อเพิ่มขีดความสามารถในการป้องกันประเทศและการโจมตีที่มีความแม่นยำสูง รวมถึงการสามารถยิงเป้าหมายในระยะไกลได้อย่างรวดเร็วและมีประสิทธิภาพ เริ่มแรกเลย Y J-12 เป็นขีปนาวุธที่มีลักษณะเป็นขีปนาวุธนำวิถีแบบต่อต้านเรือ หรือที่เรียกกันว่า Anti-Ship Missile ซึ่งถูกออกแบบมาเพื่อต่อกรกับเรือรบขนาดใหญ่ของฝ่ายตรงข้าม เช่นเรือบรรทุกเครื่องบินหรือเรือพิฆาตที่มีเทคโนโลยีสูง มันถือเป็นหนึ่งในอาวุธยุทโธปกรณ์ที่ทรงพลังมากในปัจจุบัน จุดเด่นที่สำคัญของ Y J-12 คือความเร็วที่สูงมาก ซึ่งสามารถบินด้วยความเร็วเหนือเสียง หรือประมาณแมทสามถึงแมทสี่เลยทีเดียวความเร็วขนาดนี้ทำให้เป้าหมายแทบไม่มีเวลาตอบโต้หรือหลบหลีกได้ทันที มันเป็นการเพิ่มโอกาสในการโจมตีให้สำเร็จสูงสุด นอกจากนี้ Y J-12 ยังมีระยะยิงที่ไกลมากสามารถยิงได้ไกลถึงประมาณ สองร้อยห้าสิบถึงสี่ร้อย กิโลเมตร ซึ่งขึ้นอยู่กับรุ่นและเงื่อนไขการใช้งาน นี่ทำให้มันมีประสิทธิภาพในการโจมตีเรือรบหรือเป้าหมายทางทะเลในระยะที่ปลอดภัยสำหรับฝ่ายยิง ขีปนาวุธรุ่นนี้ยังถูกติดตั้งระบบนำวิถีที่มีความแม่นยำสูง ไม่ว่าจะเป็นระบบ จี พี เอส หรือระบบนำวิถีเชิงภาพแบบอินฟราเรดเพื่อให้สามารถเข้าถึงเป้าหมายได้อย่างแม่นยำแม้ในสภาพอากาศเลวร้ายหรือในพื้นที่ที่มีการรบกวนสัญญาณอย่างหนัก ความน่าสนใจอีกอย่างของ Y J-12 คือมันถูกพัฒนาให้สามารถโจมตีในรูปแบบหลายระดับ เช่นการบินในระดับสูงเพื่อเพิ่มระยะยิง และการลดระดับต่ำเพื่อหลบหลีกระบบป้องกันของศัตรู ทำให้ยากต่อการตรวจจับและยิงสกัด สำหรับขนาดและน้ำหนักของ Y J-12 นั้นขีปนาวุธนี้มีความยาวประมาณ แปด เมตร และหนักประมาณ สองพันห้าร้อย กิโลกรัม ซึ่งถือว่าเป็นขีปนาวุธที่มีขนาดใหญ่และหนักมาก แต่ก็มีข้อดีในเรื่องของพลังทำลายที่สูงและความสามารถในการบินด้วยระยะทางไกล Y J-12 ไม่เพียงแต่ถูกติดตั้งบนเรือรบของกองทัพเรือจีนเท่านั้น แต่ยังสามารถติดตั้งบนเครื่องบินรบและระบบยิงบนบกด้วย ทำให้เป็นอาวุธที่มีความยืดหยุ่นสูง และสามารถปรับใช้งานในสถานการณ์ต่างๆได้หลากหลาย เมื่อพูดถึงประวัติการพัฒนา Y J-12 ก็ต้องบอกว่าเป็นผลมาจากความต้องการของจีนที่ต้องการพัฒนาเทคโนโลยีขีปนาวุธนำวิถีที่ทันสมัยและตอบโจทย์ยุทธศาสตร์ทางทะเล ซึ่งในอดีตจีนมีปัญหาเรื่องขีปนาวุธที่มีระยะยิงสั้นและความแม่นยำต่ำ แต่ด้วยการวิจัยและพัฒนาที่ต่อเนื่องทำให้เกิดการพัฒนา Y J-12 ขึ้นมาในช่วงปลายทศวรรษ สองพัน และเริ่มเข้าสู่การประจำการในกองทัพจีนตั้งแต่ต้นทศวรรษ สองพันสิบ เป็นต้นมา ด้วยความสามารถเหล่านี้ Y J สิบสอง จึงกลายเป็นหนึ่งในอาวุธที่จีนภูมิใจและใช้เป็นเครื่องมือสำคัญในการเสริมความมั่นคงทางทะเล รวมถึงเป็นส่วนหนึ่งของกลยุทธ์ Anti-Access Area Denial หรือ เอ สอง แอท ที่จีนใช้เพื่อป้องกันไม่ให้ฝ่ายตรงข้ามเข้ามาในพื้นที่ทะเลใกล้ประเทศจีนได้อย่างอิสระ ในแง่ขององค์การใช้งานจริงขีปนาวุธ Y J สิบสอง ได้ถูกทดสอบและสาธิตหลายครั้งในช่วงที่ผ่านมา โดยเฉพาะในงานฝึกซ้อมทางทหารที่จีนจัดขึ้นเพื่อแสดงศักยภาพทางยุทธศาสตร์ ขีปนาวุธชนิดนี้ยังถูกนำมาใช้เป็นตัวอย่างในงานแสดงอาวุธและเทคโนโลยีทางทหารระดับโลก เพื่อให้ประเทศอื่นๆได้เห็นถึงความก้าวหน้าของจีนในด้านนี้ เมื่อเทียบกับขีปนาวุธนำวิถีต่อต้านเรือของประเทศอื่นๆ เช่นขีปนาวุธฮาพูนของสหรัฐอเมริกา หรือขีปนาวุธเอ็กโซเซตของฝรั่งเศส Y J สิบสอง มีข้อได้เปรียบในเรื่องของความเร็วและระยะยิงที่มากกว่า รวมถึงระบบนำวิถีที่มีความซับซ้อนและแม่นยำกว่า ซึ่งทำให้มันกลายเป็นภัยคุกคามที่สำคัญสำหรับเรือรบของประเทศอื่นๆ ที่ต้องการเข้าใกล้พื้นที่ทะเลที่จีนควบคุม นอกจากบทบาทในเชิงทหาร Y J สิบสอง ยังสะท้อนถึงความก้าวหน้าของจีนในด้านเทคโนโลยีและการพัฒนาระบบอาวุธที่ทันสมัย ซึ่งช่วยเสริมสร้างภาพลักษณ์และอำนาจทางการทหารของประเทศในเวทีโลก อย่างไรก็ตามการมีอาวุธเช่น Y J สิบสอง ยังนำมาซึ่งความกังวลและความตึงเครียดในภูมิภาค เพราะมันเพิ่มความเสี่ยงในการเผชิญหน้าทางทหารระหว่างประเทศ โดยเฉพาะในทะเลจีนใต้ที่มีข้อพิพาททางดินแดนและอำนาจทางทะเลอยู่มากมาย ในอนาคตคาดว่าเทคโนโลยีขีปนาวุธนำวิถีต่อต้านเรือจะยังคงได้รับการพัฒนาอย่างต่อเนื่องเพื่อเพิ่มความเร็ว ความแม่นยำและการหลบหลีกระบบป้องกันของศัตรู ทำให้ Y J สิบสอง อาจจะถูกปรับปรุงและพัฒนาเป็นรุ่นใหม่ๆที่มีสมรรถนะสูงขึ้นไปอีก ในทางกลับกันการพัฒนานี้ยังเป็นแรงกระตุ้นให้ประเทศอื่นๆ ต้องพัฒนาระบบป้องกันและอาวุธของตัวเองให้ทันสมัยและมีประสิทธิภาพเพื่อไม่ให้ถูกครอบงำในทางยุทธศาสตร์ ซึ่งก็จะส่งผลต่อการแข่งขันด้านเทคโนโลยีทางทหารในระดับโลกอย่างต่อเนื่อง ก็จบไปแล้วกับเรื่องราวของขีปนาวุธ Y J สิบสอง ที่ผมนำมาฝากกันในวันนี้หวังว่าข้อมูลที่เล่ามาจะช่วยให้ทุกคนเข้าใจมากขึ้นเกี่ยวกับอาวุธชนิดนี้และบทบาทสำคัญของมันในยุคปัจจุบัน ขอบคุณที่ติดตามรับฟังกันนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ